เตือนตัวเองเสมอว่าเราไม่สามารถยื้อหรือเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไปตลอด ของที่เรารักเมื่อเวลาผ่านไปมันก็ย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลา คนในชีวิตก็เช่นกันค่ะ ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ซึ่งก็ไม่ใช่แค่คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราหรอกนะคะ ตัวเราเองก็เช่นกัน นับตั้งแต่จำความได้เนี่ยทุกช่วงเวลาของชีวิต เราก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ อะไรที่ไม่เคยรู้ อะไรที่ไม่เคยเห็น อะไรที่ไม่เคยเจอ เราก็จะได้พบเจอกับมันด้วยตัวของเราเอง และไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม เรื่องราวดีๆที่น่าจดจำหรือแม้กระทั่งเรื่องราวร้ายๆที่อยากจะลืม แต่ก็ทำไม่ได้สักที คนที่เรานึกถึงก็มีความสุขยินดีที่ได้พบเจอ หรือแม้กระทั่งคนที่นึกถึงทีไรก็อยากย้อนเวลากลับไปไม่รู้จักกัน ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และหล่อหลอมความคิดจิตใจ ให้เราเติบโตมาเป็นตัวเราในแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เมื่อความคิดของเราเติบโตขึ้น เราจะฉลาดขึ้น และรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเอง รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรรักษาสิ่งสิ่งนี้หรือคนคนนี้ไว้ และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยมือ สุดท้ายเราจะได้เรียนรู้และมีความกล้าที่จะเดินไปหาสิ่งนั้นที่คู่ควรกับเรา และเราก็จะมีความเข้มแข็งมากพอ ที่จะเดินออกมาจากสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจสองข้อสั้นๆง่ายๆที่อยากจะฝากเอาไว้นั่นก็คือ วางใจให้ถูกคน อดทนให้ถูกที่จำและทำให้ได้ชีวิตมีความสุขขึ้นแน่นอนค่ะ